ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ มาม่าดำนะคะ ผัดไก่นะคะ หรือว่าอ่ามันเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ มันเป็นแค่เขียนว่าสปาเกตตี้เนาะ ถุงแบบ
スパゲッティですね。
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถุงป้าไปให้มาให้ดูที่หลังนะคะ ก็ ก็ผัดกับใส่ไก่นะคะ ใส่พริกพริกสามสีนะคะ แล้วก็มีกุ้งเหลืออยู่สองตัวนะคะ ก็เอามาใส่ด้วยเลยค่ะ มันมันใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เขามีเครื่องปรุงแล้วก็อะไรอยู่ในซองเขาหมดเลยนะคะ ก็วิธีทำก็อย่างที่ป้าทำให้ดูนะคะ ง่ายๆนะคะ คือไปลวกเส้นเขาก่อน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงของเขาแค่นั้นเองนะคะ ส่วนเราจะใส่เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เพิ่มอะไรก็ได้ หรือว่าผักอะไรเพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาต ชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ ให้เกียรตินะคะ ให้เกียรตินะคะลุงคริส นี่ควันนะคะ โอ้โห
Thank you.
ขโมงเลยนะคะ อือฮึ นี่ ส่วนเนื้อไก่ลุงก็ตักเองได้เลยนะ นี่
Okay.
มีด นี่มีด
Thanks.
อ่ะมีด
Thanks. Can take.
อือฮึ นี่ ไก่ กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก
Thank you.
thank you ค่ะ โอเค
Okay.
โอเค enough เราเป็นคนกินน้อย
Okay.
นี่เนื้อไก่ ก็โซดาก็อยู่ตรงนี้นะคะ เห็น เอฟ ซี บอกว่าไม่ค่อยได้เจอโซดาเลยช่วงนี้นางเก็บตัวค่ะ นางไปเข้าคอร์สค่ะ โซดา go to course ค่ะ ไปโบท็อกหน้ามานะคะ ให้หน้าไม่ยาวมากนะคะ ใช่ไหมโซดา <laughs> มานี่สิคำนี้หน้าหนูก็สั้นลงนิดหน่อย เห็นไหมคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ สั้นลงนิดหน่อย หนูชอบหน้ายาวค่ะ ก็เลยไปโบท็อกให้สั้นลงนิดนึง
I not agree.
ลุงคิดบอกไม่เห็น ด้วย
What's the idea?
ไม่เห็นด้วยนะ
What's the idea?
เอาไปโบท็อกให้โซดา not long face so much
What the? Ah.
make อะให้หน้า
Oh,
more short
yeah, let's do that.
face more short
Yeah, yeah, let's do that.
โซดาหน้ายาวไปนิดนึงก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายนาง เพราะว่าช่วงที่แม่ป้ามาช่วงนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้เอาโซดาไปด้วย เพราะว่ารถมันมันแคบ ถ้าเกิดโซดาไปเขาไปนั่งข้างหลังรูเล็กๆอ่ะ สงสารเขาก็อึดอัดนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้เอาเข้าไปช่วงนั้นนะคะ ในช่วงนี้จะไปดูบ้านเดี๋ยวก็คงเอาโซดาไปด้วยค่ะ ไปอัปเดตที่ห้องครัวเราจะเป็นยังไงนะคะ
Oi. Oi, spicy. Original like that, or you put more chili?
อืม not put nothing. I not do nothing.
Really?
อือฮึ
Promise?
Yes, Iจะ put for what? I ก็ put only ใส่แค่ที่เห็นนั่นนะคะ แกรีบกินค่ะ แกสะอึกแล้วแกก็จะโทษปี่โทษกองอย่างนั้นนะคะ
Hmm.
แกกินแล้วแกไม่เคี้ยว เวลาแกหิวอะ
What?
ใช่ไหม You eat quickly. เผ็ดเหรอ เวอร์ทุเรศถึงจะเห็นเธอกินลาบหมูใส่พริกช้อนโต๊ะพริกไทย อืม อร่อย กุ้งเหลือในตู้เย็นนะคะ สองตัว ก็เลยมาลวก เหลือจากเมื่อวานที่ป้ากินนะคะ ตำทะเลไปอะค่ะ ลวกเยอะไป เขาเปิดประเทศแล้วอะ Open the country แล้ว ช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยเราก็เปิดประเทศแล้วนะคะ เห็นเปิดกันละ นั่งดื่มอะไรที่โรงที่ร้านได้หมดนะคะ ตอนเนี้ย
Then I read they not have enough taxis at Suvarnabhumi.
หืม
They not have enough taxis in Suvarnabhumi.
อื ม ที่บอกว่าอ่านในข่าว
Hmm.
เมืองนอกนะคะ ในเพื่อนเพื่อนกลุ่มกรุ๊ปกรุ๊ปเขาอะ เขาบอกว่า แท็กซี่ไม่พอ ใช่ไหม Not enough
Not sure. Not sure if it's true.
เขาบอกว่าไม่ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่า แท็กซี่ไม่พอสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ
They say they want only official taxis with the green and the yellow
อืม
taxis. I think they don't want the mafia tax taxi anymore.
อือฮึ
Hmm.
ก็บอกมีแท็กซี่เขียวกับเหลือง อืม อร่อย ดี
I like it.
มันเข้ากันกับพริกหวานนะคะ
ไม่จืดฮะ
อือฮึ มันจะเผ็ดหน่อย แต่เผ็ดของพริกเกาหลีเขาก็ เหมือนเผ็ดแบบพริกไทยอ่ะ ใส่เนื้อหมูก็ได้นะคะ สามชั้นก็อร่อยเบคอนก็ได้ You happy for the water in the uh, Home Pro ที่ we จะไป take to the pump
The filter, yeah?
อืม
<clears throat> It's a good idea. Mm.
ลุงคิดบอกไอเดียดีแต่กลัวน้ำจะไม่แรง เพราะว่ามันต้องตั้งก่อนเข้าบ้านนะคะ ปั๊ม อืม
What what do you do if after five if you not put a filter and after five years the laundry machine and then uh, mm,
ไอติงกับปุ อืม
So.
เอ่อ have แฟนทางบ้าน คอมเมนต์บอกว่า how them ก็ use to very good them say very good เขาบอกใช้ดี
Yeah. Yeah.
เขาบอกว่าใช้ใช้ดีบ้านเขาก็ใช้อยู่นะคะ
No. Yeah, it's important.
อืม อ่า you say บอกใช้ดีใช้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  good อ่ะ เพราะว่า ตอนแรกอ่ะ คิดว่าน้ำมันเค็ม มันไม่มีฟองเลยค่ะ ที่หมู่บ้านแถวนั้นอ่ะ อาบน้ำนี่นะคะ แบบว่าสบู่แทบจะไม่มีฟองเลย ก็พอดีที่ที่โฮมโปรเขามี เขาบอกว่าปัญหาแถวอีสานเนี่ย น้ำมันจะกร่อยแบบนี้ค่ะ น้ำมันกร่อยแล้วมันทำให้แบบว่า มันไม่มีฟองเขาก็ต้องมีเกลือนะคะเขาจะมีถังเกลือนะไอ้ที่เราเห็นยาวๆน่ะ อันนั้นเขาตั้งโชว์นะ แต่ถ้าเป็นเซตของเขาก็จะมีไอ้ถังยาวๆนั้นด้วย แล้วก็จะมีกล่องนะคะ กล่องใหญ่เลยนะคะสำหรับใส่เกลือ ส่วนอีตัวที่อะไรนะมันใช้ได้ประมาณสี่ปีนะคะ ส่วนเกลือเนี่ย เวลาเกลือแห้งแล้วก็เติมเกลือ ถุงละร้อยกว่าบาท เหมือนน้ำมันกร่อยทำให้น้ำมันเค็มนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มให้มันเค็มมันจะได้มีฟอง บางคนก็บอกน้ำกระด้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แถวทางภาคกลาง ทางกรุงเทพ แถวนั้นน่ะน้ำจะเค็ม เขาก็จะมีเครื่องกรองอีกแบบหนึ่งสามห่อเนี่ย
And one bag of the salt, how long?
You can put can if if salt go away you go buy salt มา put more for yourself.
What do you think one bag lasts one year? Two years?
I don't know แบบ
I don't know.
แบบไอ้ที่เป็นเจลอะที่ทำให้น้ำไอ้นั่นนะคะใช้โปเยีย
Mm.
อันนั้นอะถุงนั้นร้อยกว่าบาทเอง มันนั่นได้แล้วแต่เขาตั้งค่าแล้วก็ไอ้ที่ป้าซื้อนะเป็นแบบอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปแบบว่าไปเทอะไรเงี้ย อันนี้มันจะกรองอัตโนมัตินะคะ เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ใส่เนี่ย มันมีหินปูน ใช้น้ำไปสักพักมันจะมาฝักบัวสังเกตไหม น้ำก็จะไม่ไหลปกติ มันเหมือนมีหินปูนไปไปไปปิดรูรูฝักบัว เครื่องพวกนี้ก็จะช่วยได้ ตอนแรกอะ ในหมู่บ้านป้าเขาก็ประชุมกันหลายปีแล้วแหละแม่บอก เขาจะต่อน้ำมา เป็นของน้ำประปานครหลวง ทีนี้เขาคิดอ่าค่าต่อ หลังละสี่พันมั้ง ในหมู่บ้านเขาว่าแพงไปหลายปีแล้วนะ เขาก็เลย เขาก็เลยไม่ต่อกัน ก็เลยเหมือนใช้น้ำบาดาลหรือว่าน้ำประปาหมู่บ้านเขาจะเรียกนะประปาหมู่บ้าน ไอ้ที่เอามาใช้นี่ไม่ใช่ในหมู่บ้านป้านะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ต่อมา ในหมู่บ้านป้าเขาว่ามัน มันไม่มีฟองเลย ลุงคิดเรียกว่าฟิลเตอร์เหรอ
Sorry?
you you call filter
Filter.
อืม
Mm-hmm.
ภาษาอังกฤษเรียกฟิลเตอร์ บ้านเราก็เรียกกรอง เครื่องกรองน้ำเนาะ เครื่องกรองน้ำก่อนเข้าบ้าน เดี๋ยวต้องโทรไปบอกบริษัท ทำบ้านก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะมาติดตั้งปั๊มน้ำอะไรให้เรานะคะ you ต้อง call company ก็จะได้ connect with อ่ะ บริษัทที่ติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้เรา ก็ต้องไปทำงานวันเดียวกันเลย เขาก็ อยากให้ทางบริษัทอะติดตั้งปลั๊กไฟเพราะพวกนี้มันต้องใช้ปลั๊กไฟนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องส่งภาพอะไรไปให้เขาดู ก็ดีค่ะ เพราะว่า มันดีกว่าเราคือสุขภัณฑ์เรากระเบื้องเราก็ไม่จะได้ไม่เสียหาย เผื่ออนาคตอย่างเงี้ย เผื่อน้ำประปานครหลวงเข้าเราก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เราต้องอ่า ทำตามกับสิ่งที่เรามีก่อน เราต้องแก้ไขอ่าเฉพาะหน้าไปก่อน เอากุ้งไหมลุงคิด
เออไม่เอา
<laughs> ลุงคิดบอกไม่เอากุ้งนะคะ
อืม
กุ้งถอดเสื้อ <gasps> ตายละ ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร โอเคขอบคุณกา กับกึนกา
Your tissue?
ไม่วางไว้ตรงนี้ก็ได้ โอ้หัวกุ้งนี่ค่ะ เนาะกินกับข้าวร้อนๆจิ้มซีอิ๊วเดี๋ยววันหลังอะ ต้มกุ้ง จิ้มซีอิ๊ว ข้าวร้อนๆ อร่อย อู้ อันนี้เดี๋ยวไปให้ทับทิม ทับทิมชอบค่ะ ผัดเผื่อทับทิมด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวใส่กล่องให้นาง ผัดเผื่อนางค่ะ
ดีใจด้วยทับทิม
อือฮึ
อือฮึ
คิดบอกดีใจด้วยนะ มีกล่องค่ะ ใส่กล่องไป โอเค
โอเค
อะไร
Prepare.
<laughs> ลุงคิด ลุงคิดนะคะ ลีลานะคะ จะปิดคลิปก็ลีลานะคะ
วันนี้นะครับ ส่งของกินมาม่าผัดชื่อสปาเกตตี้ใส่ bell pepper ใส่เอ่อไก่ใส่ใส่กุ้งสองตัว
ใส่กุ้งสองตัวใช่ค่ะ
อร่อยมากๆ
ค่ะ
Thank you for watching. See you tomorrow.
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา ย
Bye bye.